สวัสดีครับ มาพบกับช่อง The Old Man ผู้เฒ่าเหล้าบอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาเริ่มต้นด้วยฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ เราไปเยือนทีมศรีลังกานะครับ และก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ คนที่ยิงได้นะครับ น่าจะเป็นตัวความหวังใหม่ของทีมชาติไทยเลย คือ น้อง Jude ไม่ใช่ Jude เบลลิงแฮมนะฮะ แต่เป็น Jude ซุนซับเบล อดีตเด็กปั้นของเราเองเชลซีนะครับผม ทำให้ตอนนี้นะฮะ ในกลุ่ม D ของฟุตบอล เอเชียนคัพนะฮะ ไทยอยู่อันดับสองนะครับ ประตูได้เสียเนี่ย ดีเออประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าเติร์กนะครับ เติร์กเป็นที่หนึ่งแต้มเท่ากัน แต่ว่าเนื่องจากว่า head to head อะ ไทยไปแพ้เติร์กมานะครับ ซึ่ง นัดสุดท้ายนะครับ เราจะเปิดบ้านพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ซึ่งนัดแรกที่เจอกันเนี่ยเราไปเยือนเราแพ้กลับมานะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยทีมชาติไทย ให้ได้เข้ารอบต่อไป นะครับผม ทีนี้ เรากลับมาที่ข่าวของทีมเชลซีนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวดีนะครับของอดีตนักเตะของเราออสการ์นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการหัวใจเต้นผิดปกติ หลังจากอยู่โรงพยาบาลได้หนึ่งสัปดาห์ คุณหมอก็อนุญาตให้สามารถออกไปพักฟื้นต่อที่บ้านได้แล้ว ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็ขอให้หายวันหายคืน นะครับผมใจลึกๆก็อยากเห็นเขาได้กลับมาค้าแข้งนะฮะเพราะว่าอายุก็ ถ้าเทียบกับนักเตะสมัยนี้นะฮะ สามสอง สามสามเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อความเซฟ ก็ น่าจะ แขวนสตั๊ดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าทางออสการ์เองจะตัดสินใจยังไง ทีนี้ มาดูที่นักเตะปัจจุบันนะครับ รายงานจากเชลซีด็อเจอร์นะครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บ นะฮะ เริ่มจากโคพาเมอร์นะครับ สื่อก็คาดการว่า นัดเจอบอร์นมัธเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ลง หรือ หรือนะครับ อาจจะได้ลงมา เรียกความฟิต เล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่านัดเจอบาร์ซ่าเนี่ย น่าจะได้ ลงสนามแน่นอนสำหรับโคพาเมอร์นะครับ ต่อด้วยเปโดเนโตนะครับ ที่ถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสไป นะครับ สำหรับรายนี้นะครับ ก็สามารถลงฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว นะฮะ กลุ่มที่ไม่ได้ไปรับใช้ชาตินะครับ ก็ คาดว่าน่าจะลงสนามในวันเสาร์นี้ได้ที่จะไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับ คนสุดท้ายนะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส นะครับ รายนี้ก็ถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนกัน ด้วยอาการอ่า เรียกว่านะฮะ น้ำมีน้ำในหัวเข่าในปริมาณเยอะทำให้ปวดปวดหัวเข่า นะครับ ก็ต้องรอดูว่า จะผ่านความฟิตที่จะลงเล่นสำหรับนัดวันเสาร์นี้ไหมนะครับ ทีนี้พูดถึง ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ในโซนอเมริกาใต้ กลุ่มนักเตะที่ไปรับใช้ชาติในโซนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติบราซิล ที่มีจาเปโดนะฮะ อันเดรซันโตส แล้วก็เจ้าหนูเอสเตวาวิลเลียนนะครับ ซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ทีมชาติเอกวาดอร์ ของมอยเซสไคเซโดนะฮะ น่าจะ กลับมาถึง ทาง ลอนดอนเนี่ย ประมาณช่วงวันพฤหัส เพราะว่ายังเหลือนัดกระชับมิตรอีกนัดหนึ่ง นะครับ ส่วนนักเตะเชลซีคนอื่นๆที่อยู่ในโซนยุโรปเนี่ยก็น่าจะทยอยกลับมากันหมดแล้ว นะครับผม ข่าวต่อไปนะครับผม เอสเตวาลวิลเลียน นะครับ เอ่อเป็นที่คาดการณ์ว่าทีมงานภายในสโมสรเชลซีเนี่ยต่างคาดหวังกับเจ้าหนูรายนี้เป็นอย่างมาก นะครับด้วยความที่นักเตะมี potential ที่ดีนะครับ มีความขยัน มีเทคนิคแพรวๆมีการกล้าเล่นกล้าลุยนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยต่างคาดหวังว่าอีกไม่เกินสามปีเนี่ย เจ้าหนูนี้น่าจะอายุ ยี่สิบเอ็ด พอดีนะครับ น่าจะขึ้นไปถึงจุดที่เรียกว่าซูเปอร์สตาร์ได้ นะครับ ก็ จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ยไม่อยากไปคาดหวังกับน้องเยอะเกินไป นะครับ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดี ถามว่ามีวินัยไหม ถ้าฟังจากข่าวเนี่ยน้องค่อนข้างที่จะมีวินัยมาก ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามนะฮะ ที่ได้ดูจากข่าวหลายสื่อคือ การที่น้องออกจากบราซิลมันอยู่ที่อังกฤษเนี่ยน้องก็พาครอบครัวมาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาว่างเนี่ยก็เล่นดนตรีไปโบสถ์นะครับ ไม่มีการนอกลู่นอกทางไปไหน นะครับ ก็อยากให้ น้องเขา รักษาวินัยตรงนี้ไว้นะครับให้มุ่งมั่น อยู่ที่ฟุตบอลนะครับ จะได้ไม่ต้องออกนอกลู่นอกทางเหมือนนักเตะที่หลงแสงสีคนอื่นถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะเสียดายพรสวรรค์อย่างมากครับผม ต่อด้วยนะครับ นักเตะของเราเองแต่ว่าไปยืมตัวกับบาเยิร์นมิวนิก นิโคลัสแจ็กสัน นะครับ ตอนนี้สื่อจากทางฝั่งเยอรมันนะครับยังคงยืนยันว่าทางบาเยิร์นเนี่ย น่าจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด น่าจะปล่อยกลับมาที่เชลซี นะครับ แล้วก็คงจะยืมตัวกันจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ครับไม่มีการเรียกตัวกลับคืนแล้วก็ไม่มีการยกเลิกสัญญาระหว่างทาง ก็ต้องรอดูว่าทางแจ็คสันเนี่ยถ้าเกิด ยึดตามข่าวปัจจุบันนะครับว่าบาเยิร์นไม่ซื้อเนี่ย ถ้ากลับมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทีนี้มาดูสถิติของแจ็คสันตอนอยู่กับบาเยิร์นนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากฟุตม็อบนะครับสำหรับสถิติของแจ็คสันนะฮะ ฤดูกาลนี้นะครับที่ไปยืมตัวกับบาเยิร์นนะฮะ ลงในเกมบุนเดสลีกาทั้งหมด แปด นัดยิงได้หนึ่งประตูนะครับ ลงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามนัด สองประตูหนึ่งแอสซิสต์ แล้วก็ในเกม เด เอฟ บี โพคาบอลถ้วยของเยอรมันเนี่ยลงไปหนึ่งนัดไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์นะครับ เอ่อเท่ากับว่าทุกเกมรวมกันเนี่ยทุกรายการนะครับ ทั้งหมดสิบ สองนัด สามประตู หนึ่งแอสซิสต์ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ สำคัญมากๆคือ ในจำนวนสิบสองนัดนี้ ไม่มีใบเหลืองและใบแดงเลยครับ โอ้โหมหัศจรรย์มาก ปีที่แล้วตอนอยู่เชลซีเนี่ยใบเหลืองว่อนเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูครับว่าถ้ากลับมาทางเชลซีจะวางแผน ยังไงกับ นักเตะคนนี้นะครับผม ต่อมานะฮะข่าวสุดท้ายไม่เกี่ยวกับเชลซีนะครับแต่ก็น่าจะ มีการ เปลี่ยนแปลงภายในทีม ภายในทีมของ พรีเมียร์ลีกนะฮะ เนื่องจากอองตวนเซเมนโยนะครับ นักเตะของบอร์นมัธนะครับผม ปีนี้ ฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับบอร์นมัธแล้ว นะฮะเพราะว่ามีหลายทีมเลย สนใจในตัว ปีกซ้ายรายนี้จริงๆเนี่ยเซเมนโยนะครับสามารถเล่นได้สองตำแหน่ง คือทั้งปีกซ้ายและปีกขวาแต่ว่าหลักๆเนี่ยเล่นที่ปีกซ้ายนะครับ เซเมนโยนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งสามารถจะใช้ได้ในมกราคมนี้ นะฮะ ก็ทีมที่สนใจนะครับ ก็มีทีมใหญ่ใน ในลีกนั่นแหละฮะ ทั้งแมนยู ทั้งลิเวอร์พูล ทั้งสเปอร์ ทั้งนิวคาสเซิล ก็ต้องดูว่าสถานีต่อไปของเซเมนโยเนี่ย จะไปอยู่ที่สโมสรไหน นะฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็จบสรุปข่าวเพียงเท่านี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม หรือว่าทุกท่านจะคอมเมนต์ติชมแนะนำอะไรก็ยินดีนะครับผม ก็ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปฟุตบอล ก็จะพยายามลงเพลงเพราะๆให้ฟังเช่นเดิมนะครับ พบกันอีกทีนึงน่าจะเป็นอ่าช่วง สรุป ก่อนเกมวันเสาร์นี้นะครับ ถ้าไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ